มื้อทำบุญซุมื้อแต่ก็สิบ่เห็นเจ้าของดอกพี่น้อง กล้องมันขามันสั้น ขามันสั้น ขามันสั้นไม่ยาว เอ้าเบิ่งพอเป็นพิธีเนาะ ใส่บาตร เห็นบ่ สาธุ บุญบารมีที่ลูกเฮ็ดมื้อนี้ ขอจันทับผามารับเอาส่วนบุญที่ลูกใส่บาตรเด้ออีพ่อเอ้ย ผู้ใดที่ตายไปแล้วล่วงลับไปแล้วก็มารับเอาเด้อผลบุญ อันนี้ใบเตยแม่ข่อยหาใบเตยอยู่ ต้มใส่น้ำกินเจ็บคอ นะ มีอยู่ได้แม่ซื้อมาสองแผง
น้ำห้อนเนาะต้นมันต้มกิน
จ้า
ต้นหยัง
ใช่ค่ะ
โอ้โหจะมันย่านเบิดต้มขาดจะไล่เจอมันมีแต่คนพวกคนเดียว
มาบุญน้ำกันเด้อ
<laughs> อยาก
ต้มสองน้ำต้มสองน้ำคือกิน
อืม ต้มสองน้ำ เอาใส่ใบเดียวก็คมแน่
มาบุญน้ำกันเด้อ ซุมอยู่ต่างแดนก็เลย เฮ็ดบุญให้แล้วเด้อ ใส่บาตรนำกัน
หน่อยลงหน่อยลงแต่ละ บ่หลาย ใส่รถ
เราอยู่บ้านเราก็ต้องใส่บาตร อยู่พู้นบ่มีวัดเราก็ต้องทำบุญมาบ้านเนาะ
อืม
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เออเออ เออ แล้วแล้วก็สิ ใส่บาตรแล้วแล้ว พี่น้องสิเข้าบ้าน
ที่แล้ว
พี่น้อง
นอน นอนขี่มันออกมันขี่มัน
เราอยู่บ้านเฮาอยู่บ้านนอกเพิ่นสิมา แก่เพิ่นก็สิมานั่งใส่บาตรอยู่แถวนี้
เขาบ่อยากให้
ยายลี
เอาลูกว่าถิ่นน่ะ
สิพา
มันคือกันเด้
ใส่บาตรแล้วแล้วก็สิย่างกลับบ้าน
I know we're falling down emotionally, just hitting ground without a melody. We will
มื้อนี้สิไปบ่หาหน่อไม้
Negativity somehow will
พาไป ข้อยสิโทรหาเลาให้เลามารับ
Then you will find a way out of the dark.
ฮะ
In a way, come away,
เอารถพยาบาลไปก็ได้ตัว
keeping your head above water.
เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันแล้วก็รถพยาบาลไปก็ได้ตัว เออ เออ มันจะได้ไปสอนไปหยังพร้อม เอาใบเตยก่อน
เอาเอาเอาไปยิงผู้ใดน่ะ
พี่น้อง
จากผู้ใดก็ไว้แล้วสิบ่เอา
ลืมหมดศาสตร์
ค่ะ จากไหน ผู้ใด โอ้ยไปเห็นบ่
จั่งซี้ล่ะ
ผู้ใด keeping your head above water. Fight without a bodyguard. Break away,
พี่น้อง
Life will be easier to satisfy.
ต้นไม้ธรรมชาติเฒ่ามาแล้วก็จั่งซั้นล่ะแม่
ประจำข่อยนั่นน่ะข่อยบ่อยาก for the one you want
บ่เอาฮอดเงินทอนติ <laughs> จั่งซี้ล่ะเฒ่ามาแล้ว
We will turn around, changing everything somehow
เด้พี่น้องหลังบ้านยายลีฮะ ข้อยต้มอยู่ ข้อยต้มน้ำร้อนนั่นล่ะเนี่ย ฮะ เอาเป็นป้าใหญ่ๆน่ะ
เออ
เอาเตี้ย
กินไปจับแม่แม่น่ะ
เออสิแกงให้เรากินแล้วมึง
ฮะ พระเอกจันว่าเจ้าอย่าตัดเด้อ ไปได้อัน ไปได้แนวตัดหญ้ามาก็เลยบอกไปจับมัน
ตัดยัง
บอกไปเอาอยู่มือใดบุ ปลูกปลูกแล้วก่อนวานแก้แขน
เอาก็ก้นไปปลูกบ้านเอาส่วนตัว
แขนนี่ มันบ่มี
เอาข้างบ้านอีแม่นี่
ก่อนวานนั่น
มันจะบ่ตายหรือมันเฒ่าหรอ
มันบ่ตายง่าย
เนี่ย
เอาปาดเท่ากับปาดกัน
บรรยากาศตอนเช้านะจ๊ะพี่น้อง
มึงสิกลับง่ายบ่ล่ะ
อยู่สองเดือนแม่
อยู่สอง
อยู่น้ำอีแม่จากสองเดือนนะให้เราได้อิ่มๆก่อน <laughs> ให้เราโจมให้อิ่มๆก่อนก็สิกลับ
ยามใดโมโหก็
เอาเอา เอาเลยย้ายกลับบ่ไป
มายามใดก็คือเก่าละละ
ฮะ
มายามใดก็คือเก่าละละเล่นบักเสยซะน่ะ
เออ
<laughs> เล่นบักเสย ทำท่าบ่ได้ยินกับก็ซ้ำเถาะจมไปโลดแล้วก็สิเมื่อยเองนั่นล่ะ
อืม
ยามลูกสิกลับก็สิให้ยับย่างยับย่างล่ะจมให้คักหลายซั่นดอก
แอนอีลาดว่าให้ข่อยอีเขียดว่าจั่งซี้ อัน อันยายเขียดยายเขียด อีแม่คือไปไถนาอยู่หน้าวัดคือคือความ แกล้งจั่งใดคือโป่งเหล่าซั่น
ใครว่า
ลูกไผ่ข่อย
<laughs>
ข่อยเรายาไปสิโตใส่โต
เออยาใส่สิบเอ็ดตัวกินดีกินข้าวแซ่บตัว
เออบาดนี้
ได้กัน
ข่อยมาซิม ข้อยก็กินพอเกียก้นแก้วน้อยๆล่ะ
อืม
บาดนี้ข้อยก็ซิมมื้อใดเอามาเช้าข้อยก็ว่าเนาะข้อยกับพ่อใหญ่เสมพ่อใหญ่เสมเอาเป็นโป้งแม่นบ่ ข้อยก็
เลื่อนกันสองคน
ข้อยกินมันกันข้าวกินข้าวแซ่บคันข้อยบ่กินข้อยกินข้าวบ่แซ่บข้อยดองข้อยมาแซ่บว่างั้นข้อยก็มากินดองบักยอ
เออ อืม อืม
ดองบักยอสาม
ดองบักย้อจะกี่คักเนาะข่อยเพียละถังสีพุ่น
อืม
เอาลองเฮ็ดหยัง
ฮะ
ข่อยก็ดองไว้เพียละถังสีพุ่นกินแล้วมันคือเหล้าโพนแม่แหละ
ลองกินติ
มันมันนั่นตัวล่ะเอาอั่นดอง
โอ้
มันดี
เก็บใส่กระปุกเฮาสิต้องก็เอาเกียร์ใส่เทื่อละช้อนโต๊ะ
เออ
โอ้เอาเกียร์บัดว่า
เอาน้ำตาล
เอาน้ำตาล
ฉันก็สิเฮ็ดสูตรเจ้านั่นล่ะเอาเกลือใส่
เออน้ำน้ำมันก็ออก
<laughs>
หวานสมน้อยๆนะมันก็ดีเนาะยาย
อืม มันเป็นยา
มันเป็นยาเรียก
มันกินลงไป
เอาหมูเจ้ามาได้ใส่ไปดองทำใช้กินน้ำเนี่ย
โพนสวน
บ่แม่มีต้นหนึ่ง
อืม
เอาสอบนี่
จะได้อิหยังบักเทียม
ก็มีอยู่อันมันมีต้นหนึ่งแต่กี้ไปเก็บใส่เฮาเลาะสายทางมันนี่เหนียว
อืม
เอาไปยังอีก
ไปไกลยาย
เอามันไปใส่ไปโรงเรียนไป
โอ้มื้อนี้บ่ให้มันไปมันเลือดดังออกดูไหมสิพามันไปหาหมอลองเบิ่ง
เอา เอาเจ้าก็บ่ได้ไปหาหน่อไม้แล้วเนาะ
บ่ได้ไปดอก
เออ เจ้าของมีว้ายบักหอย บักหอยเดีย กินได้อยู่ได้ล่ะน่ะ
โอ้มันกินแบบใดๆผิวมันแห้งแหม่
<laughs> เอาเอาเส้นชิวมันออก
ปลูกไว้นี่ก็เขียวเนี่ย แกตัดต้นเลย
ยายกอบแล้วจะกลนถิ่มมาติ แล้วส่งหินลงมา เอามาปลูกข้างหลังบ้านนะพี่แล้วสิ
แค่นั้นนั่นนั่นนั่นต้นมันผักอีเลิศ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยจะไปก้นมาปลูกไว้เลาะข้างนี่ ที่แม่เรากินดีต้องเอามาก้น เดี๋ยวเดี๋ยว เออ มันบ่ตายง่ายมันบ่ นี่แล้วค่อยจะ ก้นมาปลูกนี่แล้ว เดี๋ยวให้มันแดดก่อนว่ามื้อนี้มันบ่แดด พี่น้องยายนาลี พาไปใส่ โอ้ยแม่นแล้วตอนนั้นมันปอนฟื้นบ่เข้า เออมันปอนฟื้นบ่เข้า ยายนาลีไปใส่บาตรพี่น้องไปใส่บาตร น้ำ ผู้เฒ่า ใส่บาตรแล้วแล้วก็ มานั่ง สาดใส่บาตร ใบเตยใบเตย ยายนาลีเอาใบเตยมาต้ม เพราะว่าสิกินน้ำใบเตยเนาะจ้ะเนาะเสียงข่อยเหือดๆพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ้านเนาะมันก็ม่วนอีกแบบนึงพี่น้องอยู่พุ่นมันก็ม่วนอีกแบบนึง อยู่พุ่นตื่นขึ้นมาก็ บ่ได้ใส่บาตรคืออยู่พี่เด้บ่มีวัดเนาะ อยู่บ้านเฮาบ่มีพระมาทำบุญ ใส่บาตรกัน โอ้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 งงงแงขอโทษพี่น้องขอโทษ
I know we're falling down occasionally, yeah, just going down.
กล้องยายลี
Every bit of you and me, we will turn around. Negativity somehow will rise again. We'll hold the wings.
ใส่ใส่บาตร
Then you will find a way out of the dark.
ใส่บาตรให้เราเด้ออีพ่อเอ้ย มารับบ่บุญกุศลที่ลูก ทำไปเด้อ กินอิ่มๆจากว่าจะปีค่อยได้มา ใส่บาตรให้พ่อกินข้าวยายนาลีมาบ้านก็สิมาใส่บาตรมานี่ล่ะพี่น้องส่วนมาก ส่วนมากสิเน้นทำบุญใส่บาตร มื้อนี้ก็ฝนตก อากาศคือครึ้มๆข้อยเลยย้านฝนตกนาก็จะเป็นจั่งใด เมื่อวานนี้บ้านเขา
I know we're falling Emotionally, just hitting ground.
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่พ่อแม่พี่น้องอยู่ทั่วโลกอะ อยู่ต่างแดนพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างแดนกะ <coughs> ได้บุญแล้วเนาะยายนาลีพา ทำบุญแล้วพี่น้องทำบุญใส่บาตร นำกัน มาเอาบุญนำกัน เข้าใจอยู่ได้อยู่ต่างแดนบ่มีวัด อยู่ประเทศเขาอยู่วัดก็อยู่ไกลบ่มีโอกาสสิได้ไปใส่บาตร ยายนาลีมาบ้านแล้วก็มีโอกาสได้ใส่บาตร ให้ เอฟ ซี เฮานำเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดบุญให้ เอฟ ซี นำ แบ่งบุญ เมื่อใดยายนาลีได้ไปวัด ก็สิรีวิว ให้เบิ่งพี่น้องช่วงนี้ยายลีอยู่ มาฮอดบ้านบ่ได้อยู่ซื่อๆ ไปนาไปนาสามมื้อพุ่นน่ะเบิ่งหน้าข้อยไปนาสามมื้อแล้วก็อั่น ไปนาสามมื้อสี่มื้อ ไปจ้างเพิ่นตัดหญ้าจ้างเพิ่นไถจ้างเพิ่นหว่านข้าว หัวก็แล้วมื้อวานนี่ แล่นหน้าแล่นหลังแล้วก็มาแล่นเรื่อง เอ่อเอกเอกสารใบที่ดินสิอั่น โอนชื่อนาเป็นชื่อยายลีนี่แหมแม่อ้ายทุกคนเพิ่นก็พร้อมใจอยู่ดอก พร้อมใจอยู่ ก็เลยสิโอนเป็นชื่อยายลีเนาะจ้าก็บ่ทันแล้วดอกต้องรออีกครึ่งเดือนเอ้ยเดือนหนึ่ง สามสิบมื้อ เพิ่นก็สิไปติดบอร์ดหม้องน่ะกรมที่ดินเพิ่นก็สิโทรมาหาเรา อีกเดือนหนึ่งอะ สิทันยายลีเฮ็ดทันอยู่ก่อนสิกลับไทยเอ้ยก่อนสิกลับไอร์แลนด์ เพิ่นเปิดเพลงพี่น้องบ้านภายในบ้าน ขอโทษขออภัยเสียงแทรกซ้อนเข้ามาเนาะจ้ะ ชีวิตบ้านนอกมันก็เป็นเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันบ่เลิศหรูหราคืออยู่ในกรุงดอกแต่ว่ามันก็มีความสุขมีความสุขมาอยู่บ้าน อยู่นำแม่นำลูกพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะพี่น้อง ยายนาลีมาคราวนี้ก็ ก็ เน้นเน้นทำบุญให้พ่อเนาะจ้ะ เน้นทำบุญให้พ่อแล้วก็เฮ็ดไป แล้วก็ไปวัดไปนั่น ยังอีกอย่างหนึ่งบ่ทันได้ซื้อน้ำกับกาแฟไปวัด อืม สิได้ซื้อน้ำซื้อกาแฟไปถวายหลวงพ่ออยู่ อาทิตย์ใดก่อน ช่วงนี้ยากอยู่พี่น้อง นั่นล่ะเนาะจ้ายายนาลีก็มาแจ้งข่าว บอก บอกข่าวสารยามมื้อเช้า ตอนนี้อยู่ไอ้เมืองไทยก็หกโมงเช้า ยายลีมาอยู่เมืองไทยตื่นตั้งแต่ หกโมงเช้าพู้นเด้พี่น้อง เอ้ยบ่แม่น ยายลีมาอยู่เมืองไทยยายลีตื่นนึ่งข้าวเนี่ย ตั้งแต่อั่น ตีสี่สิตื่นตีสี่อยู่พี่ซุมื้อเนี่ย เพราะว่าเราต้องหลวงพ่อเพิ่นมาแต่เช้าเนาะเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นมาหกโมงเช้ายายนาลีต้องตื่นแต่เช้าจ้า โอเคจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องยายลีนะเด้อจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องยายนาลี ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมื้อนี้ ขอให้ยายลีถูกเลขถูกเบอร์นี่เด้อสาธุ สิไปทำบุญทำทานหลายๆมื้อนี้ บ๊ายบาย